ดูครับ คันนี้รอบเร็วนะครับ ฮิโน่สมอเงินนะครับ เอส โอ เจ็ด ซี นะครับ โอ้ ตาแตก ตาเหล่ข้างหนึ่ง เออผมยังรถแรง ถึงจะเป็นเฟืองเร็ว นะครับเนาะเอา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  โอ้ย โอ้ย ถอยไปเลย ขางเก้าครับผมนะมาเอาต่อไม่ โอ้ย ดีพระท่านได้ซ่อม ให้มันแตกทีละขางเป็นว่า กองไฟกองนั่นกับว่าท่านดับเลยนะครับฮ้อนๆอยู่ครับ โอ้ลงหลุม นี่ครับทาง ก็ ถือว่าแห้งนะครับแห้งแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะน่วมหรือเปล่านะครับ ดินแบบนี้นะครับ มันก็ดีตรงที่ว่ามันมันยังแห้งอยู่นะครับ ก็เอามาปูทางเที่ยวหนึ่งนะ